สิวบนหัวเจ็บกว่าสิวที่หน้าอีกนะ เวลาหวีผมทีเนี่ยสะดุ้งเลย จริงๆแล้วสิวบนหนังศีรษะสามารถเกิดได้จากหลายสาเหตุ อย่างแรกเลยอาจจะเกิดได้จากสาเหตุเดียวกับสิวบนใบหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมน หรือว่าต่อมไขมันที่ทำงานเยอะ ก็จะทำให้เกิดสิวบริเวณศีรษะได้ แต่ว่าก็จะมีปัจจัยอื่นๆที่กระตุ้นให้เกิดสิวบนศีรษะด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอับชื้น เช่นไม่สระผมเป็นเวลานานๆ หรือไม่สระผมหลังออกกำลังกาย หรือว่าใส่หมวกกันน็อกนานๆ ก็อาจจะทำให้เป็นสาเหตุของสิวบริเวณศีรษะได้ และก็มีอีกข้อหนึ่งที่หลายคนอาจจะนึกไม่ถึง ก็คือการใช้ยาสระผมหรือว่าครีมนวดผมที่มีความมันมากเกินไป เมื่อเราล้างออกไม่หมดก็จะไปกระตุ้นให้เกิดการอุดตันของรูขุมขน และทำให้เกิดสิวตามมา วิธีดูแลง่ายๆ แนะนำให้เลือกแชมพูสูตรอ่อนโยน ถ้าใครนึกอะไรไม่ออกก็แนะนำเป็นแชมพูเด็กสูตร original ก่อนนะคะ นอกจากนี้ถ้ายังมีสิวที่หัวอยู่ก็อาจจะแนะนำให้งดใช้ครีมนวดผมไปก่อน หรืออาจจะใช้ครีมนวดผมแค่บริเวณปลายผมก่อน ก็จะช่วยลดโอกาสการเกิดสิวได้ เวลาเราไปออกกำลังกายทุกครั้งก็แนะนำให้สระผมทันที แล้วก็ใครที่เริ่มมีสิวขึ้นบริเวณหนังศีรษะอย่าแกะเกาบริเวณนั้นเพราะทำให้สิวเห่อะมากขึ้น นอกจากนี้การโดนแสงแดดบ่อยๆหรือความร้อนก็อาจจะกระตุ้นให้เกิดสิวได้เช่นกัน แต่ถ้าเกิดใครมีสิวอักเสบเรื้อรังมีลักษณะเป็นหนองแล้วก็มีผมร่วงร่วมด้วย แนะนำให้ไปพบคุณหมอเพราะว่าอันนี้อาจจะไม่ใช่สิวธรรมดา แต่ว่าเป็นโรคผิวหนังที่มีการอักเสบของรูขุมขนได้ค่ะ การที่เรามีสิวบนหนังศีรษะเป็นเรื่องที่สามารถเกิดได้ง่ายเหมือนบริเวณใบหน้า แต่ถ้าเรารู้สาเหตุและปรับพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆก็จะทำให้สิวดีขึ้นได้ค่ะ มาเริ่มดูแลผิวไปด้วยกันกับหมอผึ้งนะคะ